สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เพาะอีกแล้วนะคะเนี่ย วันนี้จะลงต้นหอม หอมแบ่ง อันนี้ อันนี้ปลูกจากหัว เพราะว่าเราหมักไว้ตั้งได้สองวันแล้วนี่มีรากขึ้นมา มีต้นขึ้นมา ปลูก สัก กระถางละห้าต้น ห้าหัว ดินนี้ปลูกอะไรก็ขึ้นง่ายค่ะเพื่อนๆ ดินคล้ายๆกับฟิตมอสเลย ทดสอบมากับตัวเองเป็น สองสามปีแล้วเนี่ย ดินเนี้ย เอาห้าต้นพอ นั่งตรงไหนดีเนี่ย เอา ปึ๊บ กล้อง ลายตา ปึ๊บ นี่ ปลูกง่ายๆ อันนี้จิ้มลงไปก่อนก็ได้เพื่อนๆ มือจิ้มจิ้ม เพราะว่ารากเขางอกหมดแล้วเนี่ย ไม่ตาย ชึบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็จะ ปลูกสะระแหน่ด้วย ดินนี้ปลูกแล้วเขาก็ไม่อมน้ำนะ ระบายน้ำดีด้วยค่ะ รอลุ้น รอลุ้น หน้านี้ต้นหอมปลูกใส่กระถาง ไว้กินเนาะ ช่วงโควิดเนี้ย ปลูกผักเองไม่ต้องไปตลาดหรอกเพื่อนๆ ไปแล้วก็เสี่ยงกลับมา จำพวกผักเนี่ย ปลูกง่ายๆก็ได้กินแล้ว ไม่เห็นจะยุ่งยากเลย เนี่ย ปลูกผักปลอดสารไว้ทานเอง จะทำยำทำลาบก็ แค่เดินมา เด็ดเอาอยู่ที่กระถางก็ได้แล้ว เรียบร้อย มีตลาดส่วนตัวเนาะ นี่เห็นไหม ก็จะงามแบบไอ้นั่นน่ะ เห็นไหม เดี๋ยวจะซูมให้ดู ขี้เกียจเดิน นี่ค่ะ เห็นไหมต้นหอมกับพี่เคล งามเลยสะระแหน่ เดี๋ยวจะเอาสะระแหน่มาลงด้วยนี่ กระถาง สัก สามกระถางลงสะระแหน่ดีกว่า อันนี้เอาไปไว้ปลูกข้างบ้านเนี่ยเห็นไหมอุ้ยงอกหมดแล้ว อันนั้นพี่ทิพย์ก้าสลัด สลัดทั้งนั้นเนี่ย สลัดสลัดสลัดนะ กำลังทำอยู่ ดินก้าเนี่ยปลูกง่ายค่ะ ปลูกอะไรก็ขึ้นก็งามอยู่ที่ดินเนาะ วันนี้ไปแล้ว ขอตัวก่อนนะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ